สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวสูงวัยใจมักม่วนกันอีกแล้วนะคะ สบายสบายตามสไตล์สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆออกกำลังกายเพื่อบริหารแขนสองข้างของเราให้กระชับฟิตและ firm นะคะ ต้นแขนและหัวไหล่ของเรานะคะ สาวๆหลายๆคนที่มีปัญหาเนื้อปิ้นบริเวณนี้ด้วยค่ะ ช่วยได้นะคะ แล้วก็สาวๆที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ มันหย่อนยานเนาะตามสภาพนะคะ บอกไว้เลยว่าตามวัยตามอายุไขของคนเราเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าเราสามารถทำให้มันกระชับขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะคะ เท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะ โดยที่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยให้มันหย่อนและยานมากไปกว่าเดิมนะคะ ลองดูค่ะ เป็นท่าง่ายๆ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้เราจะใช้แค่มือเปล่าของเราสองข้างออกกำลังกาย เราจะทำทุกท่าอย่างช้าๆนะคะ เพื่อนๆค่อยๆทำตามไป ลองดูค่ะ คลิปนี้สั้น แต่รับประกันว่ามันเหนื่อยและล้าหัวไหล่ต้นแขนน่าดูทีเดียวค่ะ เพื่อนๆต้องลองทำตามดูนะคะจำนวนครั้งที่พาสาธิตและทำวันนี้นะคะ เราจะทำจำนวนครั้งที่ไม่มาก แนะนำให้เพื่อนๆบวกขึ้นอีกไปสัก 10-20 ครั้งต่อท่านะคะ มันจะได้ความเมื่อยความเหนื่อยมากกว่าเดิมอีกเท่าตัวเลยค่ะ หรือไม่ก็ทำจบ 1 รอบแล้วนะคะ ก็วนมาดูอีก 1 รอบแล้วก็ทำตามอีก 1 รอบก็ได้ค่ะ จะได้ทำเป็น 2 รอบ 3 รอบหอบหนักๆไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อย่าลืมว่า 70% ถึง 80% ของการกินมีผลต่อสุขภาพ ร่างกายของเราโดยรวมนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายช่วยได้อยู่แค่ 20-30% เท่านั้นเองค่ะ แต่ยังไงก็อย่าทิ้ง 30-20% นี้นะคะ หาเวลาให้กับตัวเอง ออกวันละนิดวันละหน่อยสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ 5 นาที 10 นาที 15 นาที ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราเริ่มคุ้นเคยและชินกับการว่าออกกำลังกายแล้วนะคะ เราค่อยขยับเวลาขึ้นมาเป็น 20 นาทีต่อวัน 30 นาทีต่อวัน หรือ 40 นาทีต่อวัน ลองดูค่ะเพื่อนๆ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมสาวสูงวัยใจมักม่วนถึงออกกำลังกายได้ทุกวัน เพราะเราทำการออกกำลังกายแบบไม่ให้มันน่าเบื่อค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อสุขภาพและเพื่อตัวเราเอง ไม่มีใครรักตัวเรามากเท่ากับตัวเรารักตัวเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพสำคัญมากสำหรับทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตาม ไม่มีใครอยากจะเข้าโรงพยาบาลหรือว่าไปพบแพทย์บ่อยๆแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าป้องกันได้รีบป้องกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยเลยนะคะ อย่าปล่อยให้มาถึงวัยอย่างเรานะ บอกตรงๆเลยว่านึกเสียดายอยู่ที่เริ่มช้านะคะ แต่อีกแหละก็ไม่เคยเสียใจที่ได้เริ่มลงมือทำแล้วเพื่อนๆล่ะคะ ลงมือหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ